แชทแบบนี้แสดงว่าเขามีใจแน่ๆ อยากรู้ใช่ไหมคะว่าอะไรเป็นสัญญาณที่เฮ้ยผู้ชายมีใจเนี่ยแหละคนนี้แหละมีใจแน่ๆ ดูไม่ยากค่ะ มันจะชัดเจน มันจะโปร่งใสมากๆ เวลาที่เขามีใจให้กับเราเนี่ย ผู้ชายเขาจะเหมือนอยากรู้เรื่องราวของเราแบบสม่ำเสมอ เขาจะอยากรู้ว่าวันนี้เราทำอะไร มีแผนอะไรกับชีวิต แล้วมีโอกาสที่เขากับเราเนี่ยจะได้เจอกันไหม แล้วทุกวันเนี่ยเขาจะทักเรามาแบบสม่ำเสมอ เป็นห่วงเป็นใยกินข้าวหรือยังนะคะ อยากให้เราเนี่ยเล่าเรื่องของชีวิตเราในแต่ละวันเนี่ยให้เขาฟังนะคะ โดยเฉพาะเวลาที่คนมีใจเวลาที่คุณเล่าอะไรให้เขาฟังอะแล้วเขาถามต่อเนี่ย อันนี้กวาง meaning ว่ามีใจนะ แต่บางคนที่ถามเอามารยาทถามแบบไม่ได้มีใจเยอะ ก็คุยคุยเผื่อๆไว้อะไรเงี้ย อันนี้จะไม่ค่อยถามลง detail หรือแม้กระทั่งถ้าเขาถามเราว่าทำอะไรอยู่ เราบอกว่าทำกับข้าว อ๋อ อืม ครับ อันเนี้ยไม่ค่อยมีใจเท่าไหร่ แต่ถ้าคนมีใจมากๆเนี่ยเขาจะถามว่าทำอะไรถ่ายรูปให้ดูหน่อยได้ไหม ทำกับข้าวเป็นด้วยเหรอ โอ้โห ดีจังเลย ทำอร่อยไหม วันหลังขอไปชิมด้วยได้ไหม อันนี้มีใจแน่ๆนะคะ หรือยกตัวอย่างต่อมานะคะ ถ้าเราบอกว่าเราจะไปดูคอนเสิร์ตกับเพื่อนนะคะ เขาก็จะถามเราเลยนะคะ ถ้าผู้ชายมีใจว่า เอ๊ะ แล้วไปดูคอนเสิร์ตที่ไหนกลับกี่โมง เลิกดึกไหม จะให้เขาไปรับไหมล่ะ อันเนี้ยมีใจแน่ๆ แต่ถ้าผู้ชายไม่มีใจ อ๋อครับ ดูให้สนุกนะครับ อันนี้ไม่ค่อยมีใจเท่าไหร่นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย เวลาเราคุยกับใครเนี่ย เราก็ต้องดูด้วย ยิ่งคนอยากรู้เรามากเท่าไหร่ หรือว่าอยากมีส่วนร่วมในชีวิตเรามากเท่าไหร่เนี่ย แปลว่าเขามีใจ แต่ถ้าถามคำตอบคำอะ แสดงว่าเขาไม่ได้มีใจมาก เราก็ไปคุยกับคนอื่นที่มีใจกับเราค่ะ ถ้าเกิดเขาแค่แชทมาเป็น routine นะคะ เหมือนเป็นนาฬิกาปลุกค่ะ ตื่นหรือยัง กินข้าวหรือยัง morning good night ทำแค่นี้ แต่ไม่มีการขยับหรือพัฒนาความสัมพันธ์ อันนี้แปลว่าเขาไม่ได้มีใจมาก เขาแค่เก็บไว้คุยเวลาว่าง เก็บไว้เป็นสต็อก เก็บไว้เป็นคนคุยเวลาเหงาเฉยๆ เพราะถ้าเกิดว่าคนมีใจเขาต้องอยากมาหาเราสิ มันจะมีเหตุผลอะไรที่คุยแล้วไม่อยากพัฒนา คุยทำไมให้เสียเวลา นอกจากคุยไว้เพื่อเป็นสต็อกแค่นั้น คือบางทีอะนะ ผู้ชายเขาไม่มีใจเราก็เห็นอยู่แล้ว แต่เราก็ยังเผลอคิดเข้าข้างตัวเองว่า เขาเป็น introvert หรือเปล่าคะ เขาเป็นคนติดๆ เขาเป็นคนคุยน้อยๆ พูดเรียบๆ ตอบถามไม่เก่งอะไรเงี้ย กวางว่าไม่ใช่ ต่อให้คนเป็น introvert ต่อให้คนติด คนพูดน้อย คนขี้อาย เขาชอบเรา เขาก็จะหาเรื่องคุยกับเราค่ะ แต่คนที่แบบไม่มาเจอคุยน้อยเนี่ย มันก็แปลว่าเขาไม่ได้สนใจเรานั่นแหละ ไม่ต้องพยายามไปหาเหตุผลอะไรที่มันมากกว่านั้น แต่การที่เขาไม่ได้สนใจเราเนี่ย มันก็ไม่ได้แปลว่าเราดีหรือไม่ดี มันก็แปลว่าเขาแค่ไม่สนใจแค่นั้นเอง ก็ไปหาคนที่สนใจเรามากกว่านะคะ เราก็มองตามความเป็นจริงตามสภาพที่เขาทำให้เราเลยค่ะว่าเขา take action แค่ไหนก็แปลว่าเขาสนใจเราแค่นั้น แต่ถ้าเกิดว่าคุณอยากเป็นผู้หญิงที่โปรยเสน่ห์ได้เก่งผ่านการคุยแชทเนี่ยนะคะ คุณจำเป็นที่จะต้องเรียน how to chat เพราะว่าการเรียนจะทำให้เราเข้าใจว่าประโยคไหนควรส่งไม่ควรส่ง และประโยคไหนที่มันจะเร่งรัดทำให้เขาเนี่ยจากคนที่อาจจะสนใจเราแบบกลางๆ กลายเป็นสนใจเรามากขึ้นจากการคุยแชท ทำยังไงให้คุณเป็นคนคุยแชทที่แตกต่าง คุยแชทแล้วสนุก คุยแชทแล้วเขาอยากเจอนะคะ แนะนำคอร์สที่ชื่อว่า How to Chat ค่ะ